สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องหลายๆจังหวัดนำครับ มื้อนี้ เดี๋ยวพาไปชมหมูพ่อพันธุ์ อันนี้ก็หย่านมไปสักพักหนึ่งอะเนาะครับพี่น้อง คอกบ่ทันได้มีอยู่ครับ ถ้าย้าย รอรุ่นใหญ่จับไปค่อยจะได้ย้ายเนาะครับ ตัวนี้ก็กินอาหารเก่งแล้วครับ ตัวที่ตอนยังบ่หมดก็ยังบ่ทันได้เช็กอีกอยู่ครับว่า จะออกมาให้เห็นบ่นะครับ ลูกอัณฑะเนาะครับผม ก็มาเบิ่งพ่อพันธุ์ที่ย้ายมานะครับ ก็ยังบ่ทันได้ ยังตื่นอยู่ครับ ก็นี่ เพราะว่าบ่ค่อยได้เล่นกับเขานะครับ เพิ่งออกมา ก็ยังตื่นอยู่นะครับ มื้อวานก็มีพี่คนหนึ่งเพิ่นโทรมา น่าจะจังหวัด ต่างจังหวัดนะครับ ผมก็ลืมว่าจังหวัดไหนนะครับ ผมบอกไปเมื่อวานว่า 30 กิโลนะครับ ว่าต้อง เพิ่นอยากได้พ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้ผมบอกน้ำหนักไปน่าจะผิดพลาดเนาะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณ 40 ถึง 50 กิโลนะครับพี่ ประมาณนี้เนาะครับ แม่เป็นสายนอร์เวย์นะครับ สำหรับพ่อก็เป็นพ่อน้ำเชื้อจากโรงสี ค่ายโรงสีดังนะครับ แถวจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับ แต่ว่าเพิ่นซื้อพ่อพันธุ์มา ผมก็ไปรับน้ำเชื้อจากเพิ่นมานะครับ น้ำเชื้อนี่ก็อยู่ในจังหวัดอุบลนะครับ น้ำเชื้อที่ผมไปเอามาผสม แต่ว่าพ่อเพิ่นซื้อมาจากโรงสีดังเนาะครับ มันก็จะออกจากกล้ามๆแหน่จักหน่อย ตัวนี้อายุประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ ก็บ่ค่อยได้เล่นกันนะครับ ก็มาให้เบิ่ง ก็มื้อนี้ก็เป็นการเอาออกมา รอบแรกเนาะครับ หลังจากเอามาจากคอกเลี้ยง ก็มาอยู่ในคอกพ่อพันธุ์นะครับ ตัวหนึ่ง หนึ่งในนี้ ก็มีตัวฝั่ง ทางขวานะครับ สังเกตได้ว่าจะมีตุ่มในคอนะครับ ตัวนี้คือ ผมบ่ทันได้ เช็กเบิ่งว่าเป็นตุ่มอิหยังนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ฝั่งซ้ายมือนี่จะสมบูรณ์ สมบูรณ์ดีเนาะครับ สำหรับตัวนั้นก็ ยังบ่ได้เช็กว่ามีเป็นก้อนเนื้ออิหยังออกมาเนาะครับ มันต้องสำหรับพ่อพันธุ์นะครับ เขาต้องได้เล่นกับเราอยู่ เรื่อยๆเนาะครับ ปล่อยออกมาแหน่ ย่างเล่นแหน่นะครับ เพราะว่า น้อยส่ำนี้เขาก็ยังตื่นเราอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะให้เข้าคอกเลี้ยง ไปลูกไป นี่นะครับ มาฟังพี่ มาฟังพี่ มาชนเหล็ก ตัวนี้ ฉีกไปเลย ลุกไป นะครับ ไป นี่ ประมาณนี้เนาะครับ ก็ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น หมูขุน รอรุ่นนี้ จับไปนะครับ จั่งจะได้เอารุ่นน้อยมาลงต่อ นี่ก็จะประมาณ 80 กิโลเนาะครับ 80 90 ตัวหลอดก็มีนะครับ 70 ก็มี ก็รอน้ำหนักรุ่นใหญ่ แล้วก็รอน้ำหนักรุ่นน้อย รุ่นน้อยรอน้ำหนักให้ขึ้นมาจักประมาณ 80 นะครับ นี่ครับ ตัวหลอดเขาก็สิหลอดมันก็สิหลุดกันแน่เนาะครับ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้แม่สองสายก็มีนะครับ นี่แม่สองสายคู่กัน สามตัวเลยครับ นี่ตัวหนึ่ง สอง สาม อาจจะมีสามตัวนะครับ สำหรับแม่สองสายเนาะครับ คัดแล้วเรียบร้อยนะครับ แม่สองสาย นี่ ใกล้จะได้จับนะครับ รอเบิ่งน้ำหนักก่อนจักหน่อย แล้วก็ราคาก็บ่รู้ว่าราคาจะเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ก็บ่ทันได้สอบถามเรื่องราคากันเลย สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มี เหลือแต่แม่พันธุ์เนาะครับ แม่พันธุ์ดูล็อกร้อยนะครับ แล้วก็ แม่พันธุ์ลาดร้อยนะครับ ลาดไว้นะครับ แม่พันธุ์ลาดไว้ตัวนี้เต้าสวยนะครับ 16 เต้า แล้วก็ 17 เต้านะครับ มันจะมีอยู่สองแม่ สองแม่ น่าจะมีอยู่สองแม่นะครับ สำหรับลาดไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับ แม่ดูล็อกนะครับ แม่ดูล็อกตัวนี้จะสวยกว่าหมู่นะครับ หนา หนา สำหรับแม่พันธุ์เนาะครับ โอ้ย บ่แม่น ตัวพุ้นครับ ตัวพุ้น ตัวพุ้น ตัวนั้นจะหนากว่าหมู่แหน่ นะครับ สวดทรงได้นะครับ ถ้าออกสายกำๆแหน่มันก็จะบ่ค่อยยาวนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นแม่คือกัน แม่พันธุ์เนาะครับ แม่พันธุ์ลาดไว้ แล้วก็แม่พันธุ์ดูล็อกนะครับ ถ้ามันกล้ามมันก็จะดูแล้วมันจะเหมือนหมูอ้วนนะครับ กล้ามแหน่กำลังสวยครับส่ำนี้ นี่จะเป็นแม่พันธุ์ลาดไว้เนาะครับ หนึ่งตัว ก็สองตัวนะครับพี่น้อง สองตัว สามตัว สามตัวนะครับ มีสามตัวนะครับ ลาดไว้ ประมาณนี้เนาะครับ นี่หุ่นประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ ตอนแล้วเรียบร้อย ก็มีเดือน มีแม่จะขึ้นคลอดเนาะครับพี่น้อง ก็ เป็นแม่สองสายเนาะครับ ตัวนี้ คลอดเดือนหน้าเนาะครับ ก็สำหรับ แม่นี่ก็จะคลอดใกล้ไล่เลี่ยกันเนาะครับ ยังบ่ทันได้เอาขึ้นซอง หมู่นี้ ตัวนี้ผสมผ่านแล้วเนาะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่งผสมไปหว่างวันที่นะครับ หว่างวันที่ 20 เนาะครับ 20 ยังแม่สาวครับ แม่สาวจะผสมรอบนี้แหละครับ คือเป็นสัตว์รอบนี้จะผสมเลยเนาะครับ รอบที่ 4 เนาะครับ ที่ 4 แล้ว สามแม่นี่ก็คือผสมผ่านแล้วเนาะครับ สามแม่ ครับ รอจับแล้วค่อยจะได้เอาลงคอก คือจะบ่ใหญ่เกินเนาะครับ ก็สิประมาณพอดีนั่นล่ะ อีกประมาณจัก 10 มื้อ 15 มื้อนะครับ เพื่อจะพักคอกพร้อม กินอาหารเก่งแล้ว ตัวนี้มี 11 ตัวนะครับ บ่เสียหายเลยครับ ชุดนี้ แม่เขาก็เพิ่งผสมไปเนาะครับ นี่แม่เขา แม่นี่ สำหรับแม่นี่เนาะครับ แม่นี่ก็เป็นแม่สองสายนะครับ ท้องนี่ก็จะหยุด จะปลดนะครับ รอบนี้ก็จะปลดแล้ว คือให้เขาคลอดลูกแล้วก็หย่านม แล้วก็จะปลดนะครับ ขุนให้อ้วน ตอนนี้สำหรับแม่ปลด ราคาก็จะอยู่ 38 บาทนะครับ 38 บาท สำหรับแม่ปลด สำหรับพ่อปลดนั่น พ่อปลดอะถูกนะครับ ราคาถูก ถูกแฮงนะครับ พ่อปลดนี่อยู่ 20 บาทนะครับ ต่อกิโลกรัม ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับหมูขุน หมูขุนน่าจะ 60 ต้นๆ เนาะครับ บ่รู้ว่าราคาจริงอยู่เท่าใดนะครับ คร่าวๆ ว่า 60 63 บาท บ่ต่ำกว่านี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าฮอดมื้อจับจั่งสิแจ้งราคาพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าราคาได้ราคาใดนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ